สวัสดียามสายๆนะครับ พี่ๆน้าๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน ห่างหายไปนานครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูกาล ทำข้าวโพดปีหรือข้าวโพดฝนกันแล้วนะครับ วันนี้มาอัปเดตนะครับ เครื่องของเรา ไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้ก็อยู่กับเจ้ายันมาเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ เนื้อที่นะครับ ยี่สิบห้า ไร่นะครับ ทางเจ้าของแปลงบอกว่าอย่างนั้นนะครับ เจ้าของที่นะครับ วันนี้หยอดได้มาประมาณนึงแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับพันธุ์ข้าวโพด ดีคาร์บนะครับ เก้าเก้าเจ็ดเก้า ซี วันนี้เรามาดูเครื่องของเราครับ มีอะไร เปลี่ยนแปลงไปบ้าง อัปเดตมาใหม่นะครับ วันนี้ สามหัวหยอดนะครับ สามหัวหยอดพร้อมก็พอใส่ปุ๋ย ดี ไอ วาย อีกแล้วครับ นะครับ หลายๆท่าน คงจะสงสัยนะครับ ชุดลากของเราได้เปลี่ยน เป็นระบบ สี่ จุดนะครับ หนึ่ง จุด สอง จุด สาม จุด สี่ จุดนะครับ จากที่ของเดิมนะครับ เป็นจุดเดียวนะครับ เพื่อแก้ปัญหาเวลาเจอ ดิน ที่ไม่สม่ำเสมอนะครับ ตัว สี่ จุดนี้จะช่วยได้ดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็ยังทดลองอยู่นะครับ จะ สำเร็จก็ต่อเมื่อ พึงพอใจแล้วไม่ประสบปัญหา หรือว่า เจอปัญหาในการหยอดนะครับ เพราะว่าผม ผมรับจ้างหยอดด้วยนะครับ เจอดินหลากหลายสภาพนะครับ โดยเฉพาะเครื่องแบบนี้นะครับ จะแพ้ ดินเหนียวนะครับ ดินที่มีความชื้นสูงๆนะครับ จะแพ้นะครับ จะหยอดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่หยอดได้นะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังอาจจะช้ากันนิดนึง นะครับ ส่วนเครื่องหยอดปุ๋ย ก็ใช้เป็นถังหว่านปุ๋ยเราทั่วไปนะครับ ถังมือสองนะครับ หาซื้อได้ตามร้านของเก่านะครับ แล้วก็คอนะครับ คอตัวนี้นะครับ แล้วก็พวกสแตนเลสนี่ก็เรา ดี ไอ วาย เอาเลยนะครับ เราอยากได้ใหญ่ขนาดไหนอะไรยังไง อันนี้ผมก็ ดี ไอ วาย อ่ะ ทำเองนะครับ อ่า วันนี้มีตัวอัปเดตใหม่ก็คือ ตัวเครื่อง กระเพาะตัวเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับ ตอนนี้ใช้ยี่ห้อนี้แล้วนะครับ อ่า สาเหตุที่ใช้ยี่ห้อนี้เพราะว่ามันถอยหลังได้นะครับ ถอยหลังได้แล้วก็ เรื่องการคัดเมล็ด การลงของเมล็ดก็ยังถือว่า ดีนะครับ ไม่แตกต่างกันมาก ข้อดีของเขาคือถอยหลังได้ เราไม่ค่อย เราไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะเวลายกหาง ตอนนี้ก็หยอดมาได้พอประมาณแล้วครับ เนื้อที่ค่อนข้างกว้างนะครับ ตอนนี้เจ้าของไร่นะของแปลงนะครับกำลังไถอยู่นะครับ กับเจ้าฟอร์ดนะครับ อยู่ไกลๆนู้นนะครับ อยู่ไกลๆนู้นวิ่งมาแล้วครับ ห่างหายไปนานครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้ พี่ๆเพื่อนๆนะๆได้ รับชมกันนะครับ ว่า เรายังทำงานอยู่นะครับ ไม่ได้ห่างหายไปไหน แล้วก็ยังพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็นี่มีนี่ด้วยครับ มีตัวกะระยะร่องนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำเป็นสามร่องแล้วเราไม่มีตัวนี้นี่ โอ้ งานเราจะช้านะครับ งานเราจะช้า เราก็เลยทำตัวกะระยะร่องนะครับ ทำให้งานเราไวขึ้นนะ ไม่ต้องไปเล็งมาก เดี๋ยวตาเข นะครับ ติชมกันเข้ามาได้นะครับ ติชมกันเข้ามาได้ รับฟัง ทุก คอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์กันมาได้เลย เปิดกว้างนะครับ เปิดกว้าง นะครับ ใครชอบก็ นำไป ดัดแปลง ทำได้นะครับ ไม่หวงไม่อะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าผมยังต้องพัฒนาไปอีกนะครับ จะเห็นว่างานอาจจะไม่เรียบร้อยนะครับ ก็ทดลองไปเรื่อยๆ การรับจ้างหยอดก็ดีอยู่อย่าง ได้ลองแปลงหลายๆแปลงนะครับ ลองลักษณะดินหลายๆลักษณะ ของดินว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ ฤดูกาลนี้ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาก็ร้อยกว่าไร่แล้วครับ ร้อยห้าสิบไร่ประมาณนี้ครับ นะครับ สมาชิก YouTube ทุกท่านที่สงสัย สามารถสอบถามได้นะครับ ส่วนสวิตช์ ตัวนี้ผมใช้เป็นระบบสวิตช์นะครับ สวิตช์มือ บ้านๆ บ้านๆเลยนะครับ เห็นไหม สวิตช์ของเราบ้านๆเลยนะครับ กดปั๊บ ไหลจ้วย นี่เห็นไหม การลงของปุ๋ยนะครับ ลงของปุ๋ยนะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เท่านี้ครับผม แล้วก็เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวจะมาอัปเดต ให้ชมอีกนะครับ สวัสดีครับ